นี่ก็คือน้ำหอมที่แพงที่สุดในโลกเลยเลยเด้อ ถึงแม้หน้าตาน้ำหอมมันนี้มันจะดูไม่ค่อยแพงเท่าไหร่แต่แม่งก็โคตรแพงเลย สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านบาท เออนายเฝ้าไว้ดีนะอย่าให้เกิดขโมยไปได้ ได้ครับ เดี๋ยวผมจะเฝ้าไว้ให้เองเจ้านายเฮ้อเจ้านายเฮ้อ สิบชั่วโมงผ่านไปเฮ้ยนี่มันก็สิบชั่วโมงแล้วนะไม่เห็นจะมีใครมาขโมยเลยนี่เฮ้อ โอ้โจรหายไปไหนหมดกันแน่เนี่ยเฮ้ยหรือว่ามันกลัวฉันกันแน่เฮ้ยถ้ามันกลัวฉันจริงไหนลองยิงขู่ยิงขู่ดูสิยิงขู่ยิงขู่ยิงขู่นี่เนี่ยยิงขู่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 เฮ้ยเฮ้ยยิงขู่ยิงขู่ ขู่อะไรเปิ้ลเราคงจะต้องลงไปขโมยแล้วสินะ สินะแล้วว่าแต่ใครจะเป็นตัวล่อดีเอ้ยเดี๋ยวฉันปลอมเฮ้ยเดี๋ยวฉันลงไปถ่วงเวลาไว้ให้เองปลอมเป็นเด็กไม่มีแม่หลงทางกับแม่ เอาเฮ้ยเด็กคนนี้มาจากไหนเนี่ย เฮ้ยคุณเป็นใครเหรอครับเนี่ยดูท่าจะเป็นผู้ใหญ่ด้วยเออสวัสดีครับคุณตำรวจพอดีผมหลงทางกับแม่ฮะตอนไปตลาดเมืองมาน่ะเออหลงทางกับแม่ เนี่ยครับโอ้หลงทางกับแม่เหรอ เนี่ยเหรออะไรเปิ้ลจังหวะนี้แหละได้โอกาสของเราแล้วนี่งัดหน้าต่างออกมางัดหน้าต่างออกมานี่ขว้างทิ้งเลย <laughs> เฮ้ยมันแตกใส่แน่ฉันแล้วบักแตงโมทำแตกได้ไงเนี่ยฮอทำแตกได้ไงเนี่ยบักแตงโมเดี๋ยวตำรวจมันก็รู้ หมดล็อกหน้า หมดล็อกหน้าอุ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรเดี๋ยวพี่ เสียงอะไรเดี๋ยวพี่ไปดูก่อนนะมันเป็นหน้าที่ตำรวจนะ หน้าที่ตำรวจนะเฮ้ยอย่าไปได้ไหมครับพอดีผมเหงาอ่ะพอดีผมเหงาอยู่คนเดียวไม่มีพี่ไม่มีน้องด้วยอ่ะ คนเดียวไม่มีพี่ไม่มีน้องเลย ด้วยอ่ะอ้าฮ่าฮ่านี่ไงลงมาแล้วนี่น้ำหอมสุดพิเศษใช่ไหมเนี่ยนี่ใช่น้ำหอมหรือเปล่าบักแตงโมนี่ใช่น้ำหอมไหมเนี่ยขวดฟะ ใช่ไหมเนี่ยเอ้ยมันไม่ใช่น้ำหอมหรอกเออ อ้าวไม่ใช่น้ำหอมเนี่ยยังไงแล้วทำไมมันมีกลิ่นหอมออกมาจากตรงนี้ไหนอ้วขอลองดูอันนี้สิบักแตงโมใช่อันนี้หรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่นั่นก็ไม่ใช่เฮ้ยอันนี้ก็ไม่ใช่โอ้เสียงอะไรอ่ะทำไมเสียงหนักจังเออ หนักจังอ่ะส่วนนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ยว้ายมีแต่ของขยะ อุ้ยเศษกระดาษอุ้ยเศษหน้าต่างอะไรจะหมดเลย ไอ้ยังนี่ใช่ไหมเนี่ยบักแตงโมเอ้ยใช่นี่นี่แหละนี่เนี่ยนี่ไงได้มาแล้วน้ำหอมสุดพิเศษที่ต้องการอ๋อ อ๋อไปแล้วไปแล้ว เจอแม่แล้ว กลับบ้านดีกว่าเอาที่ไหนได้สรุปก็รู้อยู่แล้วว่าแม่อยู่ที่บ้านนี่หว่าเฮ้ยแล้วจะมาหาพี่ทำไมเนี่ยสงสัยน่าจะมาปั่นหัวฉันเล่นมั้งเอาเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยน้ำหอมบ่อยชิบหายแล้วข้าวของพังกระเจิงหมดเลยเฮ้ยทำไงดีหัวหน้าต้องด่าฉันแน่เลยอ่ะเฮ้ยทำไงดี ทำไงดีหัวหน้าต้องด่าต้องว่าแน่เลยอ่ะเฮ้อ ต้องด่าต้องว่าแน่เลยน้อยแกทำงานพลาดอีกแล้วเหรอเนี่ยสารวัตรสมชายโอ้พอดีแบบว่ามีเด็กคนหนึ่งเขาหลงทางกับแม่เขามาหาผมแล้วพอผมได้ยินเสียงอะไรข้าวของพังกระจายเนี่ยเด็กคนนั้นเขาก็พูดเหมือนกับจะให้ผมอยู่ด้วยเหมือนจะถ่วงเวลาสักอย่างนี่แหละแล้วหลังจากนั้นเขาก็พูดว่าเจอแม่แล้วแล้วก็เดินกลับบ้านเลยอ่ะโอ้ยแสดงว่าไอเด็กคนนั้นมันเป็นโจรปลอมตัวมาสินะเฮ้ยไอโจรบ้าใช้แผนเนียนมากเลยนะเฮ้ยฉันโมโหฉันต้องจับมันให้ได้ ฉันต้องจับมันให้ได้เออ เออ อาหารฉลองฉลองฉลองเราไปขโมยน้ำหอมที่แพงที่สุดในโลกมาได้ แล้วไงฮ่าฮ่าฮ่า ผู้ช่วยเราไปขโมยน้ำหอมที่แพงที่สุดในโลกมาได้ฉลอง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 ดื่มกินกันกินฉลอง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  กินฉลองใช่กินฉลองกินฉลอง ฉลองแต่พอดีได้ยินไอ้เปิ้ลมันพูดว่าจะไปหาเงินยี่สิบบาทมาน่ะเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เปิ้ลมันจะไปหามาจากไหนอ่ะเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันไปปล้นคนเดียวอีกแล้วอ่ะเฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าไอ้เปิ้ลมันไปปล้นคนเดียวอีกแล้วอ่ะเฮ้ยทำไงดีชิบหาย ยังไงดีชิบหายแล้วอ่ะเฮ้ยชิบหายอู้สวัสดีครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าจะรับอะไรดีไหมครับ อู้สวัสดีครับคุณลูกค้าคุณลูกค้ามาร้านของเราเหรอครับร้านของเราเนี่ยมีของมาขายด้วยนะครับเป็นของที่ทุกคนกินแล้วจะรู้สึกติดใจแล้วก็ชื่นใจในหน้าร้อนแบบนี้นะครับนั่นก็คือเฉาก๊วยชักกะราวยี่สิบบาทนะครับ ครับถ้วยเล็กยี่สิบบาทถ้วยใหญ่ยี่ถ้วยเล็กสิบบาทถ้วยใหญ่สิบบาทนะครับ นะครับ อืมขอบอกเลยว่าหน้าร้อนร้อนขอบอกเลยว่าถ้าไม่ใช่หน้าร้อนเนี่ยเฉาก๊วยถ้วยเล็กห้าบาทถ้วยใหญ่สิบบาทนะครับแต่ถ้าเป็นหน้าร้อนเราจะขึ้นราคานะครับ ราคานะครับ แล้วก็เฉาก๊วยแท้ต้องมีสีดำเท่านั้นนะครับเฉาก๊วยชักกะราวหอมสดชื่น อืมชื่นใจนะครับและเราก็มีเมนูสุดพิเศษอย่างเฉาก๊วยผัดกะเพราหมูสับด้วยนะครับฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้พ่อข้าวอ้ว น่าไม่ได้มาซื้อเฉาก๊วยหรอกนะอ้วจะมาปล้นพ่อค้าอ้วต้องการอ้วต้องการ เงินโอ้คุณลูกค้าไม่คิดจะลองชิมเฉาก๊วยสกราวของเรา หน่อยไหมครับอุตส่าห์พกมาเยอะเลยนะนี่จะมาโดนปล้นยังไงอู้บอกแล้วไงอู้ไม่ต้องการเฉาก๊วยชักกราวเออแต่ปล้นไปด้วยก็ดีนะเฉาก๊วยชักกราวเพราะว่าอ้วอยากกินมานานแล้วแล้วก็ส่งเงินมาด้วยแต่ไม่คิดจะลองชิมสักถ้วยหนึ่งหน่อยเหรอครับไม่เอาอ้วต้องการเงิน อ้าวเฮ้ยทำไมอ้วยังไม่โดนเนี่ยใช้พลังอะไรกับอ้วเนี่ยมีพลังแฝงไงเออเออ แอะแอะ ฮ่าฮ่าอ้วนได้เฉาก้วยมาแล้วแล้วก็เงินฮ่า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 เฉาก้วยชากราวหอมสดชื่นแน่นอนถูกใจเพื่อนๆอ้วนแน่นอน แน่นอนเฮ้ยอะไรเนี่ยตำรวจมาชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วอ้วนยอมแล้วยอมหมดทุกอย่างเลยนี่ทิ้งอาวุธก็ได้ ฉันไม่ยอมปล่อยให้นายมีชีวิตหรอกเว้ยนะไอ้เปิ้ลแฮ่ๆนายต้องกลับเข้าฮ่องกงช่อยกลับบ้านเกิดไปเลยฮ่องกงเออ โอ้อ้วนยอมหมดทุกอย่างแล้วไม่หรอกนายเปิ้ลนายฆ่าคนบริสุทธิ์นี่นี่ อ้วนต้องการมันหนีอ้วนต้องการมันหนี เจ้าอ้วนด้วยอ้วนจะตายแล้ว เจ้าอ้วนด้วยอ้วนจะตายแล้ว ตายแล้วจอตรงนี้แหละเกียวบอยนี่ไงไอ้เปิ้ลไอ้เปิ้ลไอ้เปิ้ลอยู่ตรงนั้นนี่ไอ้เปิ้ลกำลังบาดเจ็บกำลังบาดเจ็บจะจะตายอยู่แล้วต้องห้อยเชือกต้องห้อยเชือก ห้อยเชือกว่าแต่นายมีเชือกหรือเปล่าอุ้ยฉันมีสิเชือก โอ้ยผมมีอยู่แล้วครับเชือกอะเชือกแข็งแรงมากเลยนะครับเชือกอันนี้เนี่ยถ้า เชือกอันนี้ค่อนข้างจะบอบบางเลยนะครับถ้าคุณดึงเชือกนี่แรงๆขอบอกเลยว่าเชือกขาดแน่นอนเอ้ยเปิ้ลจับมือฉันไว้จับมือฉันนี่ นี่เอาเชือกผูกกับไอ้เปิ้ลเลยนี่เอาเชือกผูกกับไอ้เปิ้ลแล้วดึงขึ้นไปไอ้เปิ้ลฉันก็บอกนายแล้วไงว่าถ้าจะมาปล้นก็ต้องมาปล้นไปพร้อมกันเดี๋ยวตำรวจมันจับได้ฮ่าฮ่าอ้วก็ไม่คิดว่าอ้วจะแพ้กับพวกตำรวจไงอ้วแค่อยากได้ยี่สิบบาทนะฮะ อ๋อ เอาละเกลบอยกับฐานทัพได้อู้ได้เลยกับฐานทัพฟิวฮ่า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 ขับให้ดีๆหน่อยสิเกลบอยฮ่าฮ่า มาแล้วกับฐานทัพกับฐานทัพกับฐานทัพนี่แน่นี่กับฐานทัพกับฐานทัพเฮ้ยพวกมันหนีไปได้แล้วเฮ้ยพวกโจรกระจอกเอ้ยฉันจะตามถึงบ้านพวกแกหมดเลยเอ้ย เอ้ยฮ่าฮ่าฮ่าดูซิว่าไอ้พวกนั้นมันจะมาตามนัดหรือเปล่าที่มันพูดว่าจะตามไปถึงบ้านฉันนะฮะอ่ะ อ่าไหนลองเอานี่มากันดูซิ barricading ฮะอ่าอ่า barricading barricading ฮ่าฮ่า อ่านี่ barricading barricading แล้วฉันมีอาวุธ นี่ barricading barricading ฮ่าฮ่า barricading แล้วฉันมีมีดนี่มีมีดขอบอกเลยว่าไอ้พวกนั้นมันไม่มีทางสู้ได้ แน่นอนเพราะว่าฉันมีมีดยังไงล่ะฮ่าฮ่า ขอบอกเลยว่าสายโจมตีเลี้ยวประชิดอย่างฉันเก่งไม่แพ้ใครอืม อืมรอดูก่อนรอดูสถานการณ์ว่าพวกมันจะมาไหม เอาไหมมันน่าจะอยู่ในนั้นแหละครับสารวัตรบุกเลย go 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 บุกเลย go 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 เฮ้อพวกเราบุกแล้ว go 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 ไอยชิบหายแล้วพวกมันกำลังจะมาเฮ้ย เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะบักแตงโมนี่นะอยู่นี่นี่ใช่ไหมยามาแล้วเฮ้อจะยิงนายเฮ้อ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 ยามาแล้วเฮ้ยนี่นี่แทงคอแทงคอแทงคอเฮ้ยแทงคอนี่โอ้ โอ้เอ้ยไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวฉันยิงมันเองโอ้ เฮ้ยหน่อยนะแกบอกแตงโมนี่นี่ยิงยิงยิง ไอชิบหายแล้วมันจะยิงไงเฮ้เฮ้เฮ้ barricading ด่วนเลยเฮ้เฮ้ หน่อยได้บอกแตงโมนี่นะยิงไปหนึ่งทียิงก็ไม่โดนด้วยทำไงดีเฮ้ยเออเฮ้อโอ้โหฉันล้มหน้าคว่ำแล้วเฮ้อล้มหน้าคว่ำเพราะเนื่องจากรถทิ่มหนักมากเลยหน่อยเนี่ยบอกแตงโมฉันจะจัดการแกเดี๋ยวนี้นี่แหละเพื่อความยุติธรรมฮะ เออ เออหน้าทิ่มเพราะเนื่องจากขาดเลือดมากเกินไปเออเออ โอ้ยอย่านี่แน่ อุ้ยหนูแน่อยู่ เป็นไงล่ะฮ่าฮ่าเป็นไงฉันก็บอกแกแล้วไงว่าแกจะเก่งขนาด ไงว่าแกน่ะจะเชี่ยวชาญเรื่องตำรวจมากี่ปีแกก็สู้ไม่ได้หรอกนะฮ่าฮ่าเพราะว่าคนร้ายมันไม่ได้จัดการกล้วยๆเสมอไปนี่แน่ นี่แน่เพราะว่าคนร้ายมันไม่ได้จัดการกล้วยๆเสมอไปหน่อยด้วยแกบักแตงโมแกบักอาบบัดูถูกสปบาใช่เหรอเฮ้อเฮ้อมันพุ่งชนได้เชนเด้อ เออมันพุ่งชนได้เชิญเฮ้ยไม่นะเพื่อนเพื่อนลงมันน็อกไปแล้วอ่ะเฮ้ยทำไงดีบักแตงโมมันโคตรโหดเลยฮ่าฮ่าจะไปเปลี่ยนอาวุธมาใหม่แล้วนี่จะไปเปลี่ยนอาวุธมาใหม่ ใหม่ฉันใช้ขวานแล้วกันนะรอบนี้เนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าอ่าอ่า อ่าฉันใช้ขวานนี่ขวานแอ็กนี่ฉันใช้ขวานนะรอบนี้อย่า อย่า อุ้ยบักแตงโมมาเสร็จพวกเราแล้วนี่อุ้ยมันหลบได้ยังไงอย่า อย่าไม่มีมันสมองเลยไงฮะพวกแก อย่าอือฮืออือฮือพวกเรามันไม่มีมันสมองเลยไงวะเนี่ย ฮ่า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 ต้องต้องรีบต้องรีบแอบเข้ามุมแล้วรีบแอบเข้ามุมเฮ้ยนี่แกบอกแตงโมแกบังอาจเอาขวานไปสับแล้วจู่ๆก็หนีเข้ามุมนี่นะ นี่จะยิงให้เละเลยนี่จะยิงให้เละนี่ยิงให้เละ เละเอ้ยตามใดที่มันยิงต่อไป barricading ลงมันไม่ไหวแน่เลยเฮ้ย เฮ้ยทำไงดีจะถึงจะสู้พวกมันได้เฮ้ย ถ้าพวกมันยิงอีกถ้าพวกมันยิงต่อไปเรื่อยๆ barricading คงกั้นไว้ได้ไม่นานแน่นอนเอ้ยฉันรู้แล้วนี่ไง pickaxe อะฮ่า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 พลังแห่งไม้ครับจะช่วยข้าฮ่า เฮ้ยนี่แน่เออเฮ้ยมันตีหัวปุ๊บแล้วเฮ้ยเฮ้ย pickaxe จากไม้ครับดีหว่าเฮ้ยน้อยเนี่ย เออฮ่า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 มันคือพลังของ pickaxe ยังไงล่ะร้อยด้วยแกบักแตงโมอ่าฮ่าฮ่า อ่านี่ไงเฮือ อ่า อ่าฮะยาแล้วก็ตายจะตายเอ้ยเฮือหน้าคว่ำเลยและเลือดไหลหมดตัวตายอ่า ฮ่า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 ฉันชนะพวกมันมาได้แบบหวุดหวิดเออตอนแรกนึกว่าพวกมันจะชนะฉันได้แล้วสิแกฮ่าฮ่าที่ไหนได้พวกมันเลือดไหลหมดตัวตายซะก่อน ซะก่อนเออไม่บอกแตงโมถ้าฉันไม่เลือดไหลหมดตัวตายฉันจัดการแกได้แน่ฮ่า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 แล้วแกจะทำอะไรล่ะถ้าแกเลือดไหลหมดตัวตายไปแล้วทำยังไงก็ทำไม่ได้หรอกอ่ะ อ่า อ่าอ่าสงสัยคงจะหมดแล้วสินะหน่อยแน่บักแตงโมไม่หมดหรอกเว้ยฮ่าฮ่ายังเหลือฉันอีกคนนึงนี่ยังเหลือฉันอีกคนนึงให้อยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยยังเหลืออีกคนนึงได้ไงจำได้ว่าเห็นวิ่งมาจำนวนเท่านั้นไม่ใช่เหรอเท่าทั้งหมดนั่นน่ะคือหลอกตบตาแกยังไงล่ะบักแตงโมนี่นะ ยิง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 ฮ่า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  มันพัง barricading มาแล้ว มันยิงฉันล้มแล้ว มันยิงฉันล้มเลย มันยิงฉันล้มแล้ว มันยิงฉันล้มเลย ฮ่ามันยิงฉันล่วงเลยนี่แหละครับผมได้ตัวบาแล้วครับสารวัตรพอดีแบบว่าผมเห็นมันฆ่าเพื่อนผมตายหมดเลยผมก็เลยยิงใส่ barricading มันจนกว่าจะพังแล้วก็ทำการจับมันมาได้ เออครับสารวัตร ได้ ฉันได้ครับสารวัตร ครับสารวัตรเฮ้อจับมันมาได้ทำดีมากเลยทำดีมากเลยเอ้ยยังไงฉันก็ไม่มีวันขายเพื่อนให้พวกแกหรอกนะถึงพวกแกจะจับฉันไว้อย่างนี้เนี่ยเฮ้ยยังไงฉันก็ไม่มีวันขายเพื่อนให้พวกแกหรอกนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยมันดึงยังไงก็ดึงไม่ขาดเนี่ยเฮ้ยไอ้โซ่ ไอ้กุญแจมือบ้าเอ้ยมันมันก็ทำไอ้กุญแจมือมันก็ทำมาจากเหล็กได้แหละแกจะทำให้มันขาดได้ยังไงฮะฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าแบบตั้งโกดิว่าติ๊กต้องจริงๆเลยฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า อ่าอ่าที่นี่แกก็ยอมบอกมาซะดีๆว่าเพื่อนแกทั้งหมดอยู่ไหนเพราะว่าตอนนี้พวกเราอยากจะจับโจรมากเลยพวกเราร้อนโจรร้อนโจรมากๆเลยโจรกระจอกเอ้ย จอกเอ้ยทำยังไงกับมันดีผมว่าเราต้องซ้อมมาแล้วเหรอนี่เนะซ้อมมาซ้อมเลยซ้อมเลยนี่เราต้องซ้อมมาแล้วครับจอนี่ผมว่าเราต้องซ้อมมันจนกว่ามันจะใกล้ตายแล้วมันถึงจะบอกเอ้ยให้แบบนี้มันเล่นไม่ซื่อกันนี่หว่านี่เน่ โอ้โห เฮ้ยหนูเนี่ยฉันจะซ้อมแกโทษฐานที่แกฆ่าเพื่อนฉันนะฮ่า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 ไอ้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 ฮ่าฮ่าเฮ้ยฉันรู้แล้วว่าจะทำยังไงกับแก แกแกเอานี่ไปวิชาฟาดโอ้ยาคือผมตายแล้ว เฮ้ยลาก่อนละไอสารวัตรนี่เน่เตะใส่ไปหนึ่งทีฮ่าฮ่าเฮ้ไปแล้วไปแล้วฮ่าฮ่าฉันไม่ยอมแพ้แกหรอกฉันจะต้องจับแกให้ได้ไอโจรกระจอกเอ้ย ฉันจะต้องจับแกให้ได้ไอโจรกระจอกฮ่าฮ่าอ่ะ อ่าฉันจะต้องจับแกให้ได้โจรกระจอกเอ้ยรู้สิว่าแกจะวิ่งหนีไปได้ไกลแค่ไหนโอ้ที่ไหนได้แกวิ่งหนีมาตึกโง่ๆนี่เองเหรอไม่รู้หรือไงว่าตึกนี้เนี่ยเขาล่ำลือกันว่าเป็นตึกปีศาจนะ <laughs> ตึกปีศาจตึกปีศาจมันจะปีศาจปีศาจขนาดไหนก็เข้ามากันเลย ได้เลยเมื่อแกท้าฉันขนาดนี้แล้วฉันก็ไม่ยอม ยอมเหมือนกันได้ฉันมีปืนเพราะฉะนั้นฉันจะจัดการแกได้แน่บักแตงโมเพราะว่าฉันพกปืน มาด้วยนะฮ่าฮ่าฮ่าเพราะฉะนั้นยอมจำนนซะแล้วก็วางสปาร์ต้าลงถ้านายยังไม่อยากกินบาเลต้าของฉันฮ่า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  ถ้านายยังไม่อยากกินบาเลต้าของฉันมันคือบาเลต้ามันคือสปาร์ต้าที่ไหนเรานี่มันคือ pickaxe ต่างหากล่ะ pickaxe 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 ฮ่าฮ่าฮ่า ได้ในเมื่อแก เอาอย่างนี้ใช่ไหมงั้นเฮนเชน อ่าเฮนเชน อ่าฮ่าฮ่าฮ่าข้ามาแล้วข้าทุกคือเชนซอมอยังไงล่ะยาเชนซอมอมาแล้ว เฮ้ยแรงมันเยอะขึ้นนะเนี่ย มีเชนซอมอฮ่าฮ่าฮ่าเลื่อยปาดเท้าฉันไปแล้วอย่าบักแตงโมบักแตงโมอย่าโอ้ยข้าอยู่นี่บักแตงโมอย่า เออบักแตงโมเจ้าจะแพ้ข้าแล้วผู้ชนะเตรียมตัวตายซะเฮ้ยจะไม่ยอมแพ้แกง่ายๆหรอกเว้ยนี่เน่เอาไปพลังแห่ง pickaxe เออฮะเออฮะเออฮะเจ็บหัวทำไงดีเออทำไงดีมีหวังฉันคงแพ้มาลาบคาบแน่นอนเลย เฮ้ยเอานี่ไปน้อยนาฮ่าฮ่าแกเป็นปีศาจใช่ไหมถ้าแกโดนระเบิดเข้าไปแล้วก็แกจะไม่มีทางรอดระเบิดอะไรแกขว้างสกไกเชียวบักแตงโมนี่นะ เลื่อยมันเลื่อยอกฉันแล้ว มันเลื่อยอกแล้วทำไงดีช่วยด้วย เฮ้ยอย่ามาแล้วบักแตงโม เฮ้ยนี่เนชก็เก่งอยู่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่เก่งเอออ่าฮ่าฮ่าฮ่าเกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆมันร้อนแรงขนาดนี้ อย่าพลังแห่งไฟจงช่วยข้ากำราบโจรชั่ว มันร้อนแรงซะเหลือเกินนะฮะ อย่ามาแล้วบักแตงโม ไม่ได้ วิจะไม่ยอมแพ้แกหรอกนะอย่า กระเด็นลงข้างนู่นไป ข้างล่างที่แก ควรจะโลนอย่า อย่าตกลงไปข้างล่างนะไปข้างล่างที่ฉันหมายถึงก็คือข้างล่างที่แกควร จะล่วงลงไป ไงล่ะ ที่แกควรจะล่วงไปอย่า ควรจะล่วงลงไป เฮ้ยอย่า ตกจากตึกสูงทั้ง ฉันกระเด็นแล้วไม่นะชีวิตตำรวจของฉันจบแล้วเหรอเนี่ย ฮ่าฮ่า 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 พอดีว่าอ้วหารถปล้นแถวนี้ไม่ได้เลยก็เลยต้องเอารถพยาบาลมาก่อนนะนะแก้ขัดไปก่อนมันก็รถเหมือนกันใช่รถเหมือนกันไง ใช่มันรถเหมือนกันไม่ต้อง ไม่ต้องเกรงใจกันหรอกนะ กันหรอกนะมันก็รถเหมือนกันงั้นอ้วไม่เกรงใจแล้วนะข้าไม่ยอมให้พวกเจ้าหนีไปได้เฮ้ยจะไม่ยอมให้พวกแกหนีไปได้หรอกไอ้พวกโจรกระจอกเอ้ยนี่ไอ้พวกโจรกระจอกแบบนี้มันต้องวิสามันซะแล้วถ้าจับเป็นไม่ได้แบบนี้มันต้องวิสามัน ไม่ใช่ว่ามันวิสามันเชียว โอ้โห อ้าวชิบหายแล้วทำไงดีอ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ยชิบหายแล้วทำไงดีแบบนี้พวกเราตายกันหมดแน่ๆเลย โอ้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 ทำไงดีแบบนี้พวกเราตายกันหมดแน่ๆเลยเฮ้ยไม่รู้นะสิเป็นเฮ้ยแย่แล้วมันจะวิสามันพวกเราแล้วน้อยฉันจะวิสามันพวกแกเลยเฮ้ยฉันจะวิสามันพวกแกทุกคน ทุกคนที่ทำให้ลูกน้องฉันต้องตายไปหลายรายอ่ะ อย่ามาแล้วเชนซอมอมาแล้วอย่า ฉันคือเชนซอมอ อย่า <laughs> ไม่แน่ไอ้ทองไอ้ทองโดนทำร้าย <laughs> น้อยแน่ไอ้ตำรวจบ้าไอ้ตำรวจปีศาจฉันจะไม่ยอมแกหรอกแน่ ไม่ยอมหรอกเพราะว่าฉันน่ะคือเชนซอมอยังไงล่ะฮ่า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 ไอ้โจรกระจอกเอ้ยคิดว่าฉันจะจัดการแกไม่ได้หรือไงแค่ตกตึกเท่านั้นเอง <laughs> ฉันแค่แกล้งทำเป็นพูดว่าจะตายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วฝูงระเบิด <laughs> ไม่ชีวิตตำรวจของฉันนะฮะ ชีวิตตำรวจของฉันไหม เฮ้ยหน่อยแน่แกบักแตงโมดูซิว่าแกทำอะไรลงไปแกจะไม่ฉันนั้นต้องเละ เออเออเออเฮ้ยฉันล่วงแล้ว อันนี้มันอะไรกันวะเนี่ย เออไม่นะไอ้โพดไอ้โพดไม่ไอ้โพดไอ้โพดเละแล้ว เละแล้ว บักแตงโมจะยังไม่ยอมแพ้แกนะหรอกอย่า มันยังไม่จบหรอกบักแตงโม เฮ้ยยังไม่จบได้ไงวะเนี่ย อย่า ไม่ ไม่มันไม่จบฉันจะกลับมา ส่วนแกไอ้พวกแกก็ตายไปซะ นี่เน่แกตายไปซะไอ้พวกนี่ เออเซรุ่มอะไรช่วยรักษาจะได้บ้างเนี่ย เออเอาอีสีเหลืองนี่ละกันนะ สีเหลืองนี่ฉีดเข้าไปหมดเลย ฉีดได้หมดทุกอย่างเลยละกันนี่ไม่รู้ว่าอะไรทำอะไรได้ ฮ่าฮ่าฮ่าเออ ฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้ฉันนั้นเนี่ยมีพลังที่สมบูรณ์แบบแล้ว แล้วเอ้ยไอ้พวกบักแตงโมเอ้ยคิดว่าโจรกระจอกอย่างพวกแกฉันจะกำราบไม่ได้หรือไงฮะคือไปแล้วกลับสถานีแล้ว